เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one page.
ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงค่าหัวของเหล่าทหารเรือที่ถูกตั้งค่าหัวโดย Cross Guild นะครับพันธมิตรโจรสลัดที่ทรงอำนาจที่สุดในปัจจุบันเพราะว่านอกจากจะมีอำนาจมีกำลังพลแล้วเขาก็มีตังค์เยอะ
โอ้คนมีตังค์นี่แม่งดีไปหมดเลยนะ
แถมพวกระดับบอสขององค์กรนี้ยังไม่มีใครโดนจับด้วยนะครับเนื่องจากโจรสลัดที่มาเข้าร่วมกับ Cross Guild ตัวเป้งๆนั้นเป็นระดับอดีต7เทพโจรสลัด1ใน3ขั้วอำนาจของโลกเมื่อก่อนนะครับจนกระทั่งระบบ7เทพโจรสลัดเนี่ยโดนยุบไป ดังนั้นในวันนี้นะครับผมจะมาสรุปค่าหัวของทหารเรือทุกระดับชั้นทั้งแบบธรรมดาและแบบพิเศษนะครับรวมไปถึงที่มาที่ไปของการตั้งค่าหัวพวกทหารเรือโดย Cross Guild ด้วยนะครับมาเริ่มกันเลย สืบเนื่องมาจากการตอบคำถาม10ข้อของอาจารย์โอดะนะครับผู้เขียนวันพีซที่ผ่านมาไม่นานนี้เองซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นคำถามที่ว่าเซนฟิกแลนด์กาลิงเขาได้เข้าสู้กับพวกโจรสลัดในช่วงศึกกอดวอนเล่ด้วยเขาเก่งไหมครับอาจารย์บอกเก่งครับจบประมาณนี้เลย แต่ก็มีบางข้อนะครับที่ <laughs> ไม่กี่ข้อนะครับที่น่าสนใจแล้วก็เอามาต่อยอดได้อย่างเช่นในเรื่องของการตั้งค่าหัวของเหล่าทหารเรือนั่นเองนะครับ ที่อาจารย์แกตอบมาเป็นในระบบของระดับดาวและระดับมงกุฎนะครับดังนั้นเราก็เลยจะเอามาเจาะตื้นในส่วนของระบบการตั้งค่าหัวทหารเรือของ Cross Guild นะครับโดยจะมีการตั้งค่าหัวแบบง่ายๆนะครับแบ่งเป็นขั้นๆตามลำดับยศและถ้าเป็นทหารเรือชั้นสัญญาบัตรขึ้นไปเนี่ยก็จะแบ่งเป็นระดับดาว ถ้าเป็นทหารเรือในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนี่ก็จะเป็นระดับมงกุฎเพชรนะครับโดยใครก็ตามที่จัดการทหารเรือเหล่านั้นได้ก็ให้เอาหลักฐานมาขึ้นเงินที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ขององค์กรโจรสลัดของ Cross Guild ได้เลย โดยค่าหัวก็จะเริ่มที่ทหารเรือระดับชั้นประทวนนะครับพวกจ่าตรีจ่าโทไปจนถึงระดับพันจ่าเอกโดยจะมีค่าหัวอยู่ที่ 100,000 เบลีนะครับ ตัวอย่างทหารเรือระดับชั้นประทวนนี่ก็เช่นพันจ่าเอกอาซาฮิจ้าในรูปนี้ก็จะมีค่าหัว 100,000 เบลีนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นคนที่โดนเกโคโมเลียชิงเงาไปจนเขาต้องอยู่แบบหลบซ่อนแสงตะวันนะครับ แล้วก็ได้เงากลับคืนมาในช่วงท้ายภาคทิลเลอร์บาร์กนั่นเองในมังงะวันพีซเล่มที่50โดยชื่ออาซาฮิจาของเขาเนี่ยเป็นคำภาษาญี่ปุ่นแปลไทยได้ว่าเช้าสักทีนั่นเองนะครับ ส่วนทหารเรือที่มียศในระดับชั้นสัญญาบัตรตั้งแต่เรือตรีไปจนถึงนาวาโทนะครับก็จะมีค่าหัว1ล้านเบลีตัวอย่างทหารเรือระดับชั้นสัญญาบัตรระดับนี้ก็เช่นนาวาตรีฟุนบอดี้นะครับและก็นาวาตรีจังโก้สองคู่หูเต้นดิสโก้นี่ถ้าเขาโดนเอาไปขึ้นค่าหัวนี่ก็จะมีค่าหัวคนละ1ล้านเบลีนั่นเอง ส่วนค่าหัวของทหารเรือลำดับชั้นต่อไปนี้ก็คือเริ่มเป็นทหารเรือที่มีฝีมือระดับสูงแล้วก็จะแบ่งเป็นการให้ดาวนะครับโดย1ดาวเนี่ยเท่ากับ100ล้านเบลีพวกทหารเรือที่มียศตั้งแต่นาวาเอกไปจนถึงพลเรือจัตวาเนี่ยก็จะจัดเป็นระดับ1ดาวนะครับเท่ากับว่าจะมีค่าหัว100ล้านเบลีนั่นเองโดยตัวอย่างทหารเรือระดับชั้น1ดาวนี่ก็เช่นนาวาเอกชูนะครับที่กินผลปีศาจซาบิซาบิหรือผลสนิมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเขาดีแต่ว่าปัจจุบันยังไม่มีการอัปเดตยศออกมาหรือพลเรือจัตวาแบรนด์นิวนะครับที่เราเห็นเขาบ่อยมากเวลาที่จะมีคำบรรยายเกี่ยวกับพวกโจรสลัดเวลาอัปเดตข่าวสารต่างๆเสมือนเป็น MC ประจำศูนย์บัญชาการหรือเข้มๆหน่อยอย่างพลเรือจัตวายาลิสกิที่แปลว่าทำเกินกว่าเหตุนะครับทหารเรือสุดเซ็กซี่ประจำ G5 ที่เล่นงานพวกกลุ่มโจรสลัดของคาริบูซะราบเลยขนาดไอ้พวกนั้นเป็นกลุ่มโจรสลัดลูกี้ค่าหัวระดับ190ล้านกับ210ล้านนะมันยังสู้ไม่ได้เลยดังนั้นเรียกว่าทหารเรือระดับชั้น1ดาวเหล่านี้เนี่ยถือว่าอันตรายและค่าหัวระดับ100ล้านเบลีนี้ก็ถือว่าตึงพอสมควร ส่วนระดับค่าหัวขั้นถัดไปนะครับก็คือระดับ3ดาวเลยก็คือ300ล้านเบลีนะครับสำหรับทหารเรือระดับยศพลเรือตรี ที่ถือว่าเป็นทหารเรือระดับสูงละ ตัวอย่างทหารเรือระดับชั้น3ดาวนี่ก็เช่นพลเรือตรีอาเกเฮนเดพลเรือตรีที่ไล่ตามพวกโจรสลัดที่หนีออกจากอิมเพลดาวนะครับแล้วก็ตะโกนว่า
ประตูแห่งความยุติธรรมจะไม่เปิดให้โจรสลัดอย่างพวกแก
ยังไม่รู้อีกหรือไงว่าไร้ประโยชน์ ประตูแห่งความยุติธรรมไม่เปิดให้
กับโจรสลัดอย่างพวกแกหรอก
ใช่ครับพอพูดจบในประตูแม่งก็เปิดโดยชื่อของพลเรือตรีคนนี้นะครับอาเกเฮนเดภาษาญี่ปุ่นแปลว่าไม่เปิดหรอกหรือกูไม่เปิดส่วนเวอร์ชั่นสากลเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อตัวละครตัวนี้เป็น You shall not pass หรือ You shall not pass นะครับแปลว่ามึงผ่านไปไม่ได้แน่สุด ส่วนพลเรือตรีคนอื่นๆนะครับก็จะมีแต่คนเด่นๆเช่นพลเรือตรีฮินะอันนี้ผมก็เลยคิดว่าการเอามายกตัวอย่างในส่วนของ3ดาว300ล้านปกตินี่ไม่ควรเพราะว่าเดี๋ยวเผื่ออีกไม่กี่เดือนนี้แม่งเปิดเผยออกมาว่ามีค่าหัวในระดับพิเศษหรือเลื่อนขั้นนี่ไม่ดีแน่ มาเรามาที่ระดับค่าหัวขั้นถัดไปนะครับอันนี้เด็ดมากคือระดับ5ดาวนะครับ500ล้านเบลีสำหรับทหารเรือระดับยศพลเรือโทเรียกว่าเป็นทหารเรือระดับยอดฝีมือขึ้นไปเพราะว่าต้องใช้วิชาพื้นฐานของ6รูปแบบได้แล้วก็ใช้ฮาคิได้นะครับค่อนข้างตึงมือมากๆสำหรับโจรสลัด ตัวอย่างเช่นพลเรือโทบาสทิลผู้เคยประมือกับซาโบมาแล้วหรือพลเรือโทเมนาจอมไล่ล่าที่เคยนอนเอ็มเล็กเพราะบาโทโลมิโอมาแล้วหรือพลเรือโทโมมอนกานะครับที่ปรากฏตัวบ่อยใน The Movie นะครับเห็นเขาบ่อยเลยเป็นต้นและอื่นๆอีกมากมายนะครับพลเรือโทเยอะมากนะครับหรือที่มีการล่าไปแล้วแลกเงินไปแล้วก็ เช่นพลเรือโททีโบนนะครับที่ในช่วงเนื้อเรื่อง2ปี time skip ที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันได้เห็นเขาเลื่อนยศขึ้นมาเป็นพลเรือโทเนี่ยก็น่าดีใจเพราะว่าเป็นหนึ่งในทหารเรือที่มีจิตใจดีมากๆคนหนึ่งนะครับหลายๆคนก็ชอบแกแต่สักพักเนี่ยคือต้องมาเห็นว่าเขามาตายด้วยน้ำมือของชาวบ้าน4ที่อยากได้ตังไปแลกข้าวแถมในอนิเมะเนี่ย <laughs> แม่งตอกย้ำเลยแม่งทำซะทีโบนกูตายกระจอกมากเวรจริงๆบางอย่างก็ไม่ต้องไปเติมให้มันทุเรศอย่างนั้นก็ได้นะครับใครอยากรู้ไปลองย้อนดูซึ่งนี่ก็คือค่าหัวของทหารเรือในส่วนที่ใช้ระดับดาวนะครับ ส่วนขั้นถัดไปเนี่ยคือขั้นพิเศษที่ใช้มงกุฎมาแทนดาวโดย1มงกุฎเนี่ยเท่ากับ 1,000 ล้านเบลีเลยทีเดียวซึ่งก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าพวกมันจะไม่มีจ่ายเพราะว่ามันตั้งไว้แบบนั้นก็จริง แต่ไม่มีใครหน้าไหนแม่งไปล่ามาให้มันจ่ายได้หรอกครับเพราะเอาจริงๆนะพวกตัวบอสขององค์กร Cross Guild เองเนี่ยมันจะมีปัญญาไปล่าหรือเปล่าดีกว่านั่นก็คือค่าหัวระดับพลเรือเอกนะครับที่มีค่าหัวในระดับ3มงกุฎหรือ 3,000 ล้านเบลีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพลเรือเอกฟูจิโทระนะครับพลเรือเอกเรียวคุกิวหรือพลเรือเอกคิซารุมีแต่ปีศาจทั้งนั้นเลยซึ่ง3พลเอกเหล่านี้เนี่ยคือหนึ่งในขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเรือนะครับที่ถือเป็นขั้วอำนาจโลกเลยนะ พวกอาชญากรที่อยากจะได้เงินค่าหัวก้อนใหญ่ขนาดนี้ผมคิดว่าถ้าจะเสี่ยงไปล่าพลเรือเอกเนี่ยมึงไปงมไอ้กัปตันคิดในน้ำแถวแถวเอลบัฟมาแล้วก็เอาไปขึ้นค่าหัวกับรัฐบาลโลกดีกว่า 3,000 ล้านเบลีเหมือนกัน
ง่ายกว่ามะคนไม่เข้าใจเลยไง
หยอกครับหยอกหยอกเอ๊ะทำไมกัปตันคิดเรานี่มันเป็นตัวโดนตลอดเลย อ่ะและก็ระดับสูงสุดของค่าหัวทั้งหมดนะครับของทหารเรือนั่นก็คือค่าหัวระดับ5มงกุฎหรือ 5,000 ล้านเบลี ที่ตั้งให้กับทหารเรือระดับจอมพลเรือนะครับนั่นก็คือจอมพลซาคาซึกิเจ้าของฉายาจอมพลหมาแดงอาคาอินุนั่นเองนะครับซึ่งระดับจอมพลที่อยู่ในศูนย์บัญชาการใหญ่เนี่ยโอ้โหใครมัน จะไปล่าได้ เพราะนอกจากอาคาอินุมันจะน่ากลัวขนาดนั้นแล้วมึงยังต้องบุกศูนย์บัญชาการใหญ่เข้าไปข้างในขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมีจ่ายหรือไม่มีจ่ายเลยนะครับสบายใจได้มันตั้งไว้ก่อนเก๋ๆนะครับอ่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือค่าหัวของทหารเรือในรูปแบบปกตินะครับที่ตั้งโดย Cross Guild ส่วนค่าหัวอีกรูปแบบที่ไม่ปกติหรือรูปแบบพิเศษนะครับก็คือทหารเรือที่มีชื่อเสียงเป็นพิเศษนะครับหรือดังกว่าคนอื่นเขาถ้าล่าพวกทหารเรือเหล่านี้มาได้เนี่ยก็จะได้ค่าหัวที่มากกว่าระดับปกตินั่นเอง โดยจะมีเปิดเผยมาใน One Piece Vivre Card เซตล่าสุดที่เพิ่งออกตามๆกันมานี่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยยังมีอยู่ไม่มากแต่ในอนาคตก็น่าจะมากเองนะครับถ้าการ์ดของตัวละครตัวนั้นๆออกนะครับ โดยในปัจจุบันทหารเรือที่มีชื่อเสียงและก็มีค่าหัวพิเศษกว่าระดับปกติเนี่ยก็จะมีนาวาตรีเฮมเมโปแห่งหน่วยซอสนะครับก็จะมีค่าหัว1ดาวหรือ100ล้านเบลีเลยทีเดียวจากปกติเนี่ยระดับนาวาตรีจะได้แค่1ล้านเบลีนะครับเรียกว่าเยอะกว่ากัน100เท่าเลยทีเดียว ส่วนนาวาโทฮิบาริแห่งหน่วยซอสนะครับก็ถูกตั้งค่าหัวไว้ที่ 2 ดาวหรือ 200 ล้านเบลีนั่นเอง จากปกติที่นาวาโทเนี่ยก็จะมีค่าหัวแค่ 1 ล้านเบลีนั่นเองนี่ 200 เท่าเยอะกว่าไอตัวเมื่อกี้ด้วยเพราะน่าจะเก่งกว่าอยู่แล้ว ส่วนพลเรือตรีพลินกรูสนะครับกับพลเรือตรีคุจากุแห่งหน่วยซอสเนี่ยก็จะมีค่าหัวระดับ 5 ดาว หรือ 500 ล้านเบลี เพราะว่าเป็นพลเรือตรีที่มีชื่อเสียงกว่าคนอื่นเขา จากปกติที่พลเรือตรีเนี่ยจะมีค่าหัว 300 ล้านนะครับ หรือทหารเรือในระดับที่ยศยังไม่ได้สูงลิ่วขนาดนั้น แต่ว่าคนมันดังอะทำไงได้หรอ แถมเพิ่งได้ฉายาวีรบุรุษแห่งล็อกกี้พอร์ตมาอีกนะครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างนาวาเอกโคบี้เขาผู้นี้มีค่าหัวระดับ 5 ดาวหรือ 500 ล้านเบลีเช่นกัน เพราะดังแบบรั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ จากที่ปกติระดับนาวาเอกเนี่ยจะมีค่าหัว 100 ล้านเบลีนั่นเองนะครับ แต่ว่าด้วยความที่โคบี้นี่ถือว่าเป็นทหารเรือดาวรุ่งนะครับที่ฝีมือเนี่ยพุ่งไปเกินระดับยศมากๆ เลยมีค่าหัวระดับนี้เลย แถมถ้าในอนาคตแม่งเปิดเผยมาว่าโคบี้มีฮาคิราชัน หรือจริงๆแล้วเขาคือโคดีบี้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ถ้าเกิดแบบชื่อชั้นมันยิ่งขึ้นไปขนาดนั้นอีกไม่รู้นะครับว่าจะมีการประเมินจาก Cross Guild ใหม่หรือเปล่า หรือทหารเรือที่ยังไม่ทราบว่ายศอะไรอย่างเซนโตมารุนะครับที่เห็นแต่ขึ้นว่าเป็นทหารเรือประจำกองวิทยาศาสตร์นะครับแต่ก็เป็นถึงระดับหัวหน้าหน่วย แถมยังเป็นบอดี้การ์ดของเวก้าพังด้วย ก็มีการระบุค่าหัวเอาไว้ว่า 500 ล้านเบลีนะครับ หรือก็คือค่าหัวอยู่ในระดับพลเรือโทนั่นเอง และระดับตำนานของกองทัพเรืออย่างมังกี้ดีการ์ปนะครับที่ถึงแม้ว่าเขาจะมียศเป็นพลเรือโทก็ตาม แต่ว่าระดับวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือตัวจริง คนนี้เนี่ยก็ต้องมีค่าหัวในระดับที่มันพิเศษก็คือระดับ 3 มงกุฎหรือ 3,000 ล้านเบลีนั่นเองนะครับ ก็คือชื่อชั้นเนี่ยถูกตั้งค่าหัวเอาไว้ในระดับพลเรือเอกนั่นเอง ส่วนทหารเรือที่ดังๆ แบบที่พวกเราแฟนๆวันพีซรู้จักนะครับ เช่นพลเรือโทสโมเกอร์พลเรือตรีฮินะ หรือว่านาวาเอกทาชิงิอย่างเงี้ย เราต้องรอดูในอนาคตนะครับ ถ้ามีใส่มาว่าพิเศษกว่าคนอื่น ก็คือพิเศษกว่านั่นแหละ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าจะพิเศษกว่าปกติหรือเปล่า ในปัจจุบันเนี่ยยังมีเท่านี้นะครับสำหรับค่าหัวของทหารเรือที่ตั้งโดย Cross Guild องค์กรโจรสลัดงัดธุรกิจพิชิตมิจฉาชีพโดยโจรสลัดเพื่อโจรสลัด ซึ่งไอ้ระบบง่ายๆ ได้เงินดีของ Cross Guild ที่ตั้งไว้ล่อพวกหิวเงินทั่วโลกเนี่ย ถือเป็นระบบที่สร้างความวุ่นวายให้กับกองทัพเรืออย่างมากนะครับ เพราะว่าชีวิตของเหล่าทหารเรือเนี่ยต่างก็ตกเป็นเป้าหมายทั้งกับโจรสลัด ทั้งพวกอาชญากรแล้วก็ชาวเมืองที่เขาปกป้องมาโดยตลอด เรียกว่าเพิ่มความเสี่ยงในการใช้ชีวิตของพวกทหารเรือมากๆนะครับ เพราะว่าชาวเมืองเหล่านั้นจะหันคมดาบคมมีดใส่เขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันป้องกันตัวได้ยากกว่าเยอะเลย ดังนั้นความอันตรายของ Cross Guild นะครับจึงถูกรัฐบาลโลกประเมินไว้สูงเป็นพิเศษ เพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อกองทัพเรือกว่าคนอื่นเขา ซึ่งเรื่องมันก็เริ่มมาจากการยุบระบบเจ็ดเทพโจรสลัดหลังงานประชุมโลกนี่แหละครับที่ทำให้เจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยถูกรัฐบาลตามล่าตัวเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนะครับก็คือ อดีตบอสของบาร็อกเวิร์กอย่างมิสเตอร์ซีโร่คนดังเซอร์ครอคโคไดนะครับที่เคยโดนจับไปขังคุกอิมเพลดาวไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน แต่แล้วหลังเหตุการณ์ที่ลูฟี่บุกอิมเพลดาวและพวกเขาก็ได้ออกมาสู่โลกภายนอกนะครับเรียกว่าลูฟี่เนี่ยเปลี่ยนชีวิตพวกเขาจริงๆรวมถึงไอ้บากี้ด้วยนะครับเพราะว่าทั้งครอคโคไดทั้งบากี้เข้ามาติดคุกเพราะลูฟี่แล้วก็ออกมาได้เพราะลูฟี่นะครับเอ๊ะไม่ใช่สิไอ้บากี้เนี่ยมันติดคุกเพราะมันตามหาสมบัติของกัปตันจอนแล้วก็เซอร์ซ่าไปโดนจับเองนี่หว่าอันนั้นไม่เกี่ยวกับลูฟี่แต่มันออกมาได้เพราะลูฟี่นะครับโอเคซึ่งหลังจากจบสงครามมารีนฟอร์ดเนี่ยทั้งบากี้ก็ทำธุรกิจผิดกฎหมายแต่ถูกเพราะว่าเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดก็เลยได้รัฐบาลโลกคุ้มหัวแต่ก็มีการยืมเงินจากครอคโคไดนะครับมาทำธุรกิจเพราะว่าไหนๆก็รู้จักกันผ่านเหตุการณ์อิมเพลดาวและมารีนฟอร์ดมาด้วยกันแล้วนี่ ขอยืมตังค์หน่อยจะเป็นไรไปซึ่งธุรกิจของบากี้ที่ลงทุนไปก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับในธุรกิจส่งออกโจรสลัดแต่ว่าก็ทำรายจ่ายถล่มทลายด้วยก็คุณดูพวกแม่งบริหารกันสิ ในขณะที่ครอคโคไดนะครับหรือบอสครอก เขามีประสบการณ์ในการบริหารองค์กรขนาดใหญ่มาก่อนเขาก็จับทางได้ ว่าจะรวยแล้วก็บริหารเงินยังไง โดยทำธุรกิจในโลกใต้ดินนะครับจนมีเงินอู้ฟู่โดยที่ไม่ได้พึ่งพาการคุ้มครองของรัฐบาลโลกด้วยนะเพราะว่าครอคโคไดเนี่ยเขาถูกปลดออกจากเจ็ดเทพโจรสลัดไปนานแล้วทีนี้พอเขาเห็นข่าวการยุบระบบเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยเขาก็เลยโทรหามีฮอคชายตาเหี่ยวนะครับว่าสนใจมาร่วมธุรกิจกันไหมเพราะว่ามีฮอคเองเนี่ยก่อนเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนี่ก็เป็นโจรสลัดที่ร้ายกาจมากๆนะครับแถมเคยได้รับฉายานักล่าทหารเรือมาแล้วในอดีตถ้าเรามาร่วมมือกันมันจะกลายเป็นองค์กรที่กองทัพเรือไม่กล้ามองข้ามแน่และบอสคล็อกเนี่ยก็สัมผัสได้ว่าถ้าระบบเจ็ดเทพโจรสลัดโดนยุบไปแบบนี้กองทัพเรือก็จะออกตามล่าพวกโจรสลัดเนี่ยมีโอกาสสูงที่ไอ้บากี้มันจะเผ่นแนบหนีกองทัพเรือก่อนเพื่อนแล้วก็เบี้ยวเงินกูเขาก็เลยมาดักไว้ก่อนซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นนะครับ เพราะในตอนที่ไปเจอบากี้บากี้มาคิดในใจว่าเสือกรู้ทันอีก ครอคโคไดเนี่ยเขามาทวงเงินบากี้เพราะว่ากำลังจะก่อตั้งองค์กรใหม่ที่ใหญ่กว่าขึ้นมาก็เลยต้องใช้เงินทุนบากี้ก็เลยเสนอตัวว่าเอาองค์กรกูไปใช้งานได้เลยเพื่อนคนงานพร้อมฝ่าย PR ฝ่ายโลจิสติกหรือฝ่ายขนส่งรวมไปถึงคนเก่งๆจากหลายวงการเนี่ยก็ทำงานให้ฉัน อีกทั้งฉันยังมีดีกรีเป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเครดิตดีจะตายอันนี้มันพูดอย่างนั้นจริงๆนะมันมีทั้งฝ่าย PR ฝ่ายขนส่งและฝ่ายอื่นๆในอุตสาหกรรมของมันจริงๆนะฮะลงท้ายเนี่ยองค์กร Cross Guild ก็เลยถือกำเนิดขึ้นด้วยประการฉะนี้นั่นเองนะครับ แต่ด้วยความที่ฝ่าย PR เนี่ยแม่งทำงานดีเกินหน้าที่ไปหน่อย ก็เลยออกแบบโปสเตอร์แบบโฉบเฉี่ยวกระชากใจ แถมยังแจกไปทั่วโลกอย่างไวฮะ บากี้เนี่ยก็เลยเปรียบเสมือนเป็นบอสขององค์กรในสายตาชาวโลกและรัฐบาลโลกไปโดยปริยายเพราะเด่นขนาดนั้น ทั้งที่จริงๆแล้วเขาตั้งใจว่าจะเป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นเอง แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยการบริหารแบบเตรียมการมาแล้วของครอคโคไดล์องค์กรที่เพียบพร้อมไปด้วยผู้เชี่ยวชาญมากฝีมือของบากี้และฝีมือการต่อสู้ระดับนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกอย่างมิฮอคนะครับ องค์กร Cross Guild นี่จึงอันตรายและก็น่าจับตามองมากๆ นี่ถ้าในอนาคตไอโดฟามิงโกมันออกจากคุกมาได้นี่แล้วครอคโคไดล์ชวนร่วมธุรกิจด้วยนี่จะอันตรายขนาดไหนคุณคิดดู เพราะแค่ไอเดียการตั้งค่าหัวของพวกทหารเรือนี่ก็ถือว่าร้ายกาจจริงๆ เพราะว่าปกติพวกโจรสลัดที่ถูกตั้งค่าหัวนี่ก็จะโดนไล่ล่า ไอ้พวกนี้มีความรู้สึกว่าไหนมึงลองมาเป็นฝ่ายถูกไล่ล่าบ้างสิแถมถูกไล่ล่าจากทุกฝ่ายเลยนะครับโอ้โหอำนาจของเงินนี่มันน่ากลัวจริงๆนั้นสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบมุมพูดคุยเกี่ยวกับค่าหัวของทหารเรือทั้งหมดในวันพีซตั้งแต่ระดับสูงไปจนถึงระดับล่างสุดแล้วก็ที่มาของการตั้งค่าหัวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกตั้งแต่ในระดับ 300% End Credit นะครับ ตามลายนามที่ขึ้นมาท้ายคลิปแล้วก็ในระดับเป็นร้อยเลยล่ะพี่กันระดับใจดีจังเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับที่ให้การตอบรับที่อบอุ่นมากๆในคลิปที่ผ่านมาเพราะว่า ไอ้ก่อนหน้านั้นคือจุดประสงค์ผมเนี่ยแค่อยากทำคลิปออกมาให้คนดูฮานั่นแหละครับความปรารถนาผมเลยคืออยากบ่นด้วยแต่ก็อยากให้มันฮาด้วยแต่ทีนี้ก็หวั่นใจไปด้วยเพราะว่าด้วยความที่โหคนดูเยอะมากเกินคาดไปเยอะในไอ้คลิปที่เราใส่ช่วงบ่นฮาๆไปผมก็กลัวว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าไอ้ช่องหานี่มันทำคลิปอะไรของมันวะตั้งแต่คิดสรุแล้วนะพอมากราฟมึงก็ยังมีช่วงโจยๆอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดผมก็เลยคิดว่ารู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องรีบทำคลิปใหม่แบบที่เน้นสาระหรือเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยในวันพีซออกมาไวๆ ให้มันกลบฟีดพวกคลิปเน้นบ่นก่อนหน้านี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคนจะคิดว่าเราเปลี่ยนแนวไปเป็นเน้นบ่นแล้วอันนั้นไม่ใช่นะฮะไอแบบที่เน้นบ่นหรือมีขยี้หนักๆอันนั้นไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่อยากจะพูดเกี่ยวกับพวกข้อมูลใหม่ๆที่อัปเดตออกมาแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาซะหน่อยเพราะว่าผมต้องไปย้อนไปเชื่อมโยงกับเรื่องที่เขาปูมาแล้วอ่านทวนก่อนแต่ว่าผมสนุกนะครับตอนทำคลิปไม่ต้องห่วงเลยขอบคุณสำหรับทุกแรงใจแรงกดไลค์กดแชร์และแรงคอมเมนต์นะครับก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ฝันดีทุกคนครับผม